เรื่องสั้น น้ำตาสาวทุ่งกุลา ลมยามเย็นโชยมา พัดเอากลิ่นดินแห้งคลุกฝุ่นขึ้นมาแตะจมูก ทรายหลับตาลงชั่วครู่ ปล่อยให้สายลมไหลผ่านผิวแก้มเปื้อนเหงื่อของเธอ เธอค่อยๆวางมือบนพื้นดินข้างตัว สัมผัสกับความแห้งกระด้างของมันอย่างคุ้นเคย นี่คือดินที่เธอเติบโตมา ดินที่แม่เคยย่ำไปมา ดินที่พ่อยังคงใช้สองมือทำกินทุกวัน เธอเหลือบตามองต้นดอกจานที่ยืนต้นอยู่กลางทุ่ง ใบเขียวของมันลดน้อยลงเหลือแต่กิ่งก้านแข็งแรง ทว่ากลับเต็มไปด้วยดอกสีแดงอมส้มสดใส อวดสีสันตัดกับท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนเป็นสีทอง เธอจำได้ดีว่าเมื่อปีก่อน ในวันที่แม่จากไป ดอกจานเหล่านี้ก็ผลิบานเต็มต้นเหมือนกัน ลูกต้องอดทนเหมือนดอกจานนะ ถึงแล้งแค่ไหนมันก็ยังบานได้ เสียงของแม่แว่วขึ้นในความคิด ทรายเม้มริมฝีปากแน่น แล้วเงยหน้ามองไปทางกรุงเทพ แม้จะไม่มีอะไรนอกจากขอบฟ้าและท้องทุ่งที่ทอดไกลสุดสายตา แต่เธอก็รู้ว่าว่าที่นั่น พี่ชายพี่สาวของเธอกำลังดิ้นรนต่อสู้กับชีวิตเหมือนอย่างที่เธอกำลังทำอยู่ที่นี่ เธอสูดลมหายใจเข้าเต็มปอดก่อนจะค่อยๆผ่อนออกมา ชะโงกลงมองจิ้งหรีดในมือเล็กๆของเธอ มันกระดิกหนวดยุกยิกยุกยิกดวงตากลมใส สะท้อนแสงอาทิตย์ที่กำลังลับขอบฟ้า เธออมยิ้มบางๆให้กับมัน ก่อนจะค่อยๆปล่อยมันลงบนพื้นดิน ไปเถอะ กลับบ้านเถอะ เธอบอก พลางลุกขึ้นปัดฝุ่นที่ติดตามเสื้อผ้า แล้วหันไปหาพ่อที่ยืนรออยู่ไม่ไกล ดวงตะวันลับขอบฟ้าแสงสุดท้ายของวันทอดเงายาวไปทั่วทุ่งกุลา ดอกจานยังคงบานสะพรั่งแม้จะผ่านแล้งอันยาวนาน แต่ก็ยังยืนหยัดอย่างสง่างาม ไม่ต่างจากหัวใจของเธอ ทรายเป็นลูกสาวคนสุดท้องของครอบครัว ในขณะที่พี่ๆของเธอต่างพากันออกไปแสวงหาโชคในเมืองหลวง แล้วพวกเขาก็มีครอบครัวและการงานอยู่ที่นั่น ทิ้งให้เธอและพ่อที่อายุมากขึ้นทุกวันอยู่ที่บ้านทุ่งกุลาแห่งนี้เพียงลำพัง ความฝันของทรายที่จะออกไปหางานในเมืองต้องพังทลายลง เมื่อเธอตระหนักว่าไม่สามารถทอดทิ้งพ่อที่แก่ชราได้ แม้เธอไม่เคยโทษใคร แต่เมื่อมองไปยังขอบฟ้าความเหงาและความคิดถึงก็ท่วมท้นในใจ กรุงเทพไม่เคยให้สิ่งดีๆกับเธอเลย ครั้งหนึ่งทรายเคยรักชายหนุ่มคนหนึ่งที่สัญญาว่าจะกลับมา แต่เมื่อเขาไปทำงานที่กรุงเทพไม่นานเขาก็หายเงียบไป ไม่มีข่าวคราวหรือการติดต่อใดๆ มีเพียงข่าวลือว่าเขามีคนใหม่แล้ว ตั้งแต่นั้นมาเธอก็ไม่เคยศรัทธาในเมืองหลวงอีกเลย เธอรู้ดีว่าพี่ๆของเธอคงยากที่จะกลับมาบ้านทุ่งอีก ด้วยภาระหน้าที่และชีวิตใหม่ในเมือง ส่วนเธอเองก็ต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงของคนรัก ที่เมื่อเข้าสู่เมืองหลวงแล้วก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง แม้จะมีความเหงาและความคิดถึง แต่ทรายก็คงยืนหยัดอยู่ที่บ้านทุ่งแห่งนี้ ดูแลพ่อและรักษาวิถีชีวิตที่เธอคุ้นเคย แม้จะต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงและความสูญเสีย เธอก็ยังคงเข้มแข็งและมุ่งมั่นที่จะดำเนินชีวิตต่อไป ในวันที่ความโดดเดี่ยวถาโถมและความร้อนรุ่มดังเปลวเพลิง ทรายยังคงยืนหยัดด้วยความเข้มแข็ง เธอหันหน้าใส่ใจงานในนา ดูแลพ่อที่แก่ชรา และรักษาชีวิตที่คุ้นเคย แม้จะมีความเหงาและความคิดถึง เธอก็พยายามหาความสุขจากสิ่งเล็กๆรอบตัว เช่น การชมดอกจานที่บานสะพรั่งในทุ่งกว้าง หรือการฟังเสียงลมที่ดังพัดผ่านท้องทุ่งนาราวกับเสียงพิณ ซึ่งครั้งหนึ่งพ่อเคยดีดให้เธอฟังในตอนที่พ่อยังแข็งแรง เมื่อเทศกาลข้าวจี่ใกล้เข้ามา หมู่บ้านก็เต็มไปด้วยเสียงดนตรีพื้นบ้าน ทั้งกลอง พิณ และแคน ที่ดังมาจากคุ้มต่างๆอย่างคึกคัก บรรยากาศแห่งความรื่นเริงและความสามัคคีแผ่ซ่านไปทั่ว ในเย็นวันนั้นขณะที่พ่อกำลังนั่งอยู่ข้างบ้าน พ่อเงยหน้าขึ้นและเอ่ยกับทรายว่า ทราย น้าก้อยบอกว่าให้ไปช่วยงานที่บ้านพรุ่งนี้ ทรายพยักหน้ารับรู้ น้าก้อยเป็นน้าของเธอที่มีลูกสาวแต่งงานอยู่ในกรุงเทพ ทุกครั้งที่ลูกหลานกลับมาเยี่ยมบ้าน พวกเขามักจะจัดงานเลี้ยงใหญ่โตและเธอก็มักจะได้รับคำชวนให้ไปช่วยเสมอ แต่ครั้งนี้แตกต่างจากครั้งก่อนๆออกไป เพราะเขา คนที่เคยทำให้เธอเสียใจกำลังจะกลับมา เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องทางฝ่ายสามีของน้าก้อย มักจะติดตามมาด้วยเสมอในยามเทศกาล หัวใจของทรายบีบรัดแน่น ความทรงจำเก่าๆที่เธอพยายามลืมเลือนกลับผุดขึ้นมาอีกครั้ง เธอไม่แน่ใจว่าตัวเองพร้อมจะเผชิญหน้ากับเขาหรือยัง ความสับสนและความกลัวปะปนในใจ แต่เธอก็รู้ว่าหนีไม่พ้น เธอต้องเผชิญกับความจริง ในคืนก่อนวันงานนั้นทรายนอนไม่หลับ เสียงดนตรีและเสียงหัวเราะจากบ้านใกล้เคียงยังคงดังเข้ามา เธอพยายามปลอบใจตัวเอง บอกกับตัวเองว่าเธอเข้มแข็งพอ และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เธอจะต้องผ่านมันไปให้ได้ เช้าวันรุ่งขึ้นทรายตื่นขึ้นมาพร้อมกับความมุ่งมั่น เธอเตรียมตัวและมุ่งหน้าไปยังบ้านน้าก้อย แม้ในใจยังคงสับสน แต่เธอก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับอดีตและก้าวไปข้างหน้าด้วยความเข้มแข็ง วันรุ่งขึ้น บ้านน้าก้อยครึกครื้นไปด้วยเสียงหัวเราะ กลิ่นอาหารหอมตลบอบอวน ทรายกำลังช่วยเตรียมอาหารในครัว เธอทำเหมือนไม่ใส่ใจสิ่งรอบตัว แต่หัวใจกลับเต้นแรงขึ้นทุกครั้งที่เสียงหัวเราะของใครบางคนดังแว่วเข้ามา แล้วเขาก็เดินเข้ามาในครัว ทราย เป็นไงบ้าง ไม่ได้เจอกันนานเลย เสียงนั้นเป็นเสียงที่เธอเคยรอฟังเมื่อหลายปีก่อน เธอเงยหน้าขึ้นสบตากับเขา ภาคินชายหนุ่มที่เคยเป็นรักแรกของเธอยังคงดูดีเหมือนเดิม เพียงแต่มีบางอย่างในแววตาที่เปลี่ยนไป ความรู้สึกผิด สบายดี เธอตอบสั้นๆพลางก้มหน้าหั่นผักต่อไป เอ่อ เราขอโทษนะ คำพูดนั้นทำให้เธอหยุดมือ ขอโทษเรื่องอะไร เธอถามเสียงเรียบ เขาอึกอักไปครู่หนึ่ง เรื่องที่เราไม่ได้กลับมาเลย ทรายหัวเราะเบาๆ อ๋อ เรื่องนั้นนะเหรอ เธอวางมีดลง เช็ดมือบนผ้ากันเปื้อน แล้วเงยหน้ามองเขาด้วยสายตาเรียบเฉย เราไม่เคยโกรธนายหรอกภาคิน เพราะเรารู้มาตลอดว่านายไม่มีวันกลับมาอยู่แล้ว คำพูดนั้นทำให้เขาชะงัก เราเสียใจจริงๆนะทราย เธอเพียงแค่ยิ้มยิ้มบางๆก่อนหันไปสนใจงานตรงหน้า เราร้องไห้มามากพอแล้ว ทรายเดินกลับบ้านช้าๆ ลมร้อนพัดผ่านทุ่งนา ดอกจานสีแดงส้มยังบานสะพรั่ง ราวกับไม่รู้จักความโศกเศร้า เธอยืนมองมัน ต้นไม้ที่เติบโตได้แม้ในดินที่แห้งแล้ง ดอกไม้ที่ไม่เคยอ้อนวอนขอความเมตตาจากใคร แต่ยังคงยืนหยัดต่อไปในทุกฤดูแล้ง น้ำตาของเราควรอยู่ข้างใน ไม่ใช่ให้ใครเห็น เธอเชิดหน้าขึ้น สูดลมหายใจลึกๆ ก่อนก้าวเดินกลับบ้านต่อไป เสียงไอแหบพร่าของพ่อกรีดลึกเข้าไปในใจของทราย ไม่ใช่เพียงแค่เสียงแห่งความเจ็บปวด แต่เป็นสารของการเป็นสัญญาณของกาลเวลา ที่พรากทุกสิ่งไปอย่างไม่ปราณี หัวใจของหล่อนหนักอึ้ง ทว่าหล่อนรู้ดีว่าอ่อนแอไม่ได้ เมื่อก้าวเข้าบ้าน ความเงียบงันที่เคยอบอุ่นกลับกลายเป็นความเวิ้งว้างที่โอบล้อมหล่อนไว้ ทรายสูดลมหายใจลึกๆ พยายามมองหาความหมายในความโดดเดี่ยวนี้ สายตาของหล่อนหยุดอยู่ที่พิณตัวเก่าของพ่อ ซึ่งพิงอยู่ข้างฝาบ้าน ฝุ่นหนาเกาะแน่นราวกับมันหลับไหลมานาน ทรายค่อยๆหยิบมันขึ้นมา เช็ดฝุ่นออกอย่างทะนุถนอม แล้วปลายนิ้วเรียวก็แตะลงบนสายพิณ เสียงแรกที่ดังขึ้นช่างแผ่วเบา ทว่าอบอุ่นดุจเสียงกระซิบของวันวาน เสียงที่พ่อเคยดีดกล่อมหล่อนยามค่ำคืน เสียงที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุขของครอบครัว ทรายหลับตาปล่อยให้นิ้วมือเคลื่อนไปตามหัวใจ บทเพลงพิณค่อยๆพลิ้วไหวออกมาจากปลายนิ้ว ราวกับพ่อ กำลังสอนทีละท่วงทำนอง ในรุ่งเช้าวันที่ชาวบ้านพากันแห่ข้าวจี่ไปถวายพระ ทรายก้าวเข้าสู่วงพิณด้วยหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่น หล่อนดีดพิณร่วมกับทุกคน เสียงพิณของหล่อนก้องกังวานแฝงไปด้วยความรักความอาลัยและความหวัง บรรเลงออกไปสู่สายลม สู่ฟ้า และหากเสียงนี้สามารถเดินทางไปถึงที่ใดสักแห่ง ดินแดนแห่งความหวัง ทุ่งดอกจาน